สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องตุ๊กติ๊ก The Hero นะครับวันนี้ผมกลับมาที่ อำเภอบางเลนอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่ มีคนพยายามตามหาน้องต่อนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่พบวันนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับอาจารย์เจถึงเรื่องของการทำพิธีเมื่อคืนนี้ ซึ่งต้องบอกว่า อาจารย์เจเนี่ย ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะฮะบอกว่า พูดถึงเรื่องของความเชื่อเจ้าที่เจ้าทางนะครับมีการเปิดแล้วแล้วก็อาจารย์เจเนี่ยบอกว่า มีการขอน้องต่อเป็นลูกบุญธรรม การที่ทำพิธีตรงนี้นะครับจริงๆแล้วต้อง อาตามความเชื่อของอาจารย์เจเนี่ยเขาบอกว่าต้องอาใช้ คนที่อยู่ในสายเลือดคนที่เป็นเครือญาตินะฮะมาทำพิธีขอน้องกลับไป แต่ว่าด้วยเหตุผลประการใดนะฮะอันนี้ไม่ทราบแต่อาจารย์เจเนี่ย อขอ กับแม่น้องนะฮะว่าให้น้องต่อเนี่ยเป็น ลูกบุญธรรมนะฮะเพราะฉะนั้นน้องต่อก็เปรียบเสมือนเป็นลูกของอาจารย์เจ ก็เลยมีการมาทำพิธีวันนี้นะฮะวันนี้อาจารย์เจบอกว่าวันนี้คาดว่าตัวเองจะอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้าย นั่นหมายความว่าอาจารย์เจกำลังจะบอกว่า วันนี้จะเจอน้องนะฮะ ที่บริเวณจุดนี้นะครับ ที่บริเวณจุดนี้นะครับบอกว่าน้องเนี่ยจะอยู่ประมาณความลึกสักประมาณ สักหัวเข่า นะฮะสักหัวเข่าเดี๋ยวเขาจะมีการค้นหาในจุดนี้เดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่า จะเป็นจริงอย่างที่อาจารย์เจบอกไหมนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะใครไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะฮะเดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันผมสัมภาษณ์อาจารย์เจเอาไว้นะฮะไปฟังเสียงอาจารย์เจในคลิปนี้ฮะ
เมื่อคืนนี้ก็จริงๆแล้วก็ตั้งใจที่จะมาทำพิธีในตอนกลางคืน เพื่อ ตรวจสอบว่าทุกอย่างเนี่ย เราจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน แต่พอมาทำพิธีเนี่ยคนร่วมทำพิธีทั้งหมดเนี่ย มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดหลาย ๆ เรื่องว่า ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ ทุกอย่างสงบแล้วก็ อาการของคนทำพิธีเนี่ยมันมีเหมือนกับการเปิดเขาเรียกว่าการเปิดทวารพอเปิดทวารเสร็จเหมือนกับทุกอย่างมันเปิดหมดเลย
ฮะ
ครับ ความรู้สึกมันคือดีอย่างเดียว ดีดีดีดังนั้น ย่อมจะพาให้เราวันนี้น่าจะประสบในความสำเร็จ
ฮะ
ครับ
ที่ผ่านมาเจ้าที่จุดเนี้ยฮะทำไมถึงไม่ยอมปล่อยให้เราได้น้องมาในช่วงแรก
ผมว่า เจ้าที่ไม่ใช่ไม่ยอมปล่อยแต่เขาควรจะปล่อยให้กับคนที่เกี่ยวข้องมากกว่า แต่เมื่อ พอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราได้ขอน้องอ่าเมื่อคืนนี้ได้ทำพิธีขอน้องเป็นบุตรบุญธรรม โดยการยินยอมของของทางทางทางน้องผู้หญิงแล้วนะครับทางน้องผู้หญิงแล้วอ่ะเขายินยอมให้น้องเป็นบุตรบุญธรรมของเราให้เรานำประกอบพิธีได้อะไรได้มันก็เลย คิดว่าทุกอย่างมันจึงสมบูรณ์ ครับ
ครับเมื่อคืนมีความผิดปกติอะไรหรือว่าขนลุกอะไรบ้างครับอาจารย์
ตลอดเลย ตลอดพิธีเลยมีการแน่นหายใจไม่ออกและที่สำคัญคือกลับไปที่พักอะครับผมโดนดึงขา เหมือนดึงขาดึงขาลูบขา
อืม
ฟื้นสามทีก็เลยบอกไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับก็หายไป
อืม
ครับ
อันนี้สิ่งสิ่งที่อาจารย์พอมองเห็นสภาพน้องตอนนี้อยู่ประมาณไหนแล้วฮะ
อ่าเมื่อคืนนี้ต้องบอกก่อนว่าสื่อในในการดูดูสื่อก็คือน้องสาวก็ช่วยจับไพ่อีกแล้ววันนี้ท่อนบนอาจจะไม่ได้นะอาจจะได้แค่ท่อนล่าง ก็คือได้ท่อนล่าง
ฮะ
อ่ะคุยกันประมาณนี้ครับ
อืม อาจารย์ถามตรงๆแบบเนี้ยเอ่ออย่างที่อาจารย์ปรากฏอยู่ในกลางที่อาจจะมีคนทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยในในส่วนอันนี้อาจารย์มองยังไงฮะ
ผมไม่ได้สนใจเรื่องพวกนั้นผมสนใจว่าตัวผมได้ทำ
อืม
ความสุขมันอยู่ที่ตัวเราตัวเราคือผู้ทำ
ครับ
สุขอยู่ที่ตัวเรา
อืม
คนอื่นจะคิดยังไงเขาไม่ได้อยู่ในสถานการณ์และสิ่งที่ สมบูรณ์ที่สุดคือคนในสถานการณ์มากกว่า
อาจารย์ลงมาพื้นที่ตั้งแต่วันแรกๆจนถึงวินาทีนี้เนี่ย อาจารย์ทำตรงนี้แล้วอาจารย์ได้อะไร
ไม่ได้อะไรครับ ผมมาเพื่อหนึ่งทุกคนอยู่ที่นี่ทุกคนเหนื่อยที่นี่สนับสนุน ในตัวอ่ะมีคนเชื่อมั่นในเราให้มาทำพิธีเขาเชิญมาเราก็ต้องให้เกียรติผู้เชิญเราก็มาทำนี้ จะมารับหนูกลับ หนูเตรียมขึ้นมาได้เลย
อาจารย์เจบอกน้องอีกทีได้ไหมครับ
น้องต่อตอนนี้ได้ขอรับเป็นลูกบุญธรรมเพื่อเตรียมประกอบพิธีแล้ว หนูไม่ต้องห่วงอะไรให้หนูกลับขึ้นมาได้เลย สองทุกอย่างที่ทำมันเป็นเงินของผม ทั้งหมดในการประกอบพิธีทั้งหมดไม่มีใครเข้ามานอกจากคนในกลุ่ม บุญด้วยกันที่เขาบอกว่าอาจารย์ทำร่วมมา ก็แค่นั้นครับไม่มีได้อะไรจากที่นี้พอเสร็จบำเพ็ญกุศลน้องเสร็จผมก็ไป ครับ ถ้าทุกคนตามผมก็จะรู้ว่าผมไม่ดูดวง ผมไม่ดูดวงไม่ทำพิธีไม่ประกอบพิธีไม่ทำวัตถุมงคล ไม่ทำอะไรเลยผมมีหน้าที่คือใจอาสาอย่างเดียว
อืม โอเคย้อนย้อนกลับไปที่เมื่อคืนอีกรอบหนึ่งคือคือหลังจากอาจารย์ที่ลงลงพื้นที่ทำพิธีเมื่อคืนเนี่ยฮะหมายถึงว่าเจ้าที่เจ้าทางเขาเขาพยายามสื่ออะไรกับเราหรือว่าเขาบอกให้เราทำยังไงต่อ
วันนี้เขาให้ทำพิธีเรียบร้อยก็คืออัญเชิญครูครูของผมคือองค์พระแม่ศรีมหาตารา เมื่ออัญเชิญครูเสร็จเรียบร้อย บอกกล่าวร้อยแปดดอก บอกกล่าวร้อยแปดดอกเสร็จก็คือจบ แล้วก็เดี๋ยวเตรียม
ครับ
เตรียมแต่ว่าวันนี้เรามีใช้วิธีการก็คือ โกยโคลน ริมตลิ่ง ให้โกยโคลนริมตลิ่ง
ครับ
ครับผม
วันนี้มีความเป็นไปได้สูงคาดหวังแค่ไหนฮะอาจารย์
ผมคาดหวังทุกวัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันถ้าเพราะว่าถ้าเราไม่คาดหวังมันจะไม่ประสบความสำเร็จเราคาดหวังทุกวันอยู่แล้วครับแต่ว่าวันนี้ผมตั้งเป้าว่าวันนี้คือวันสุดท้ายที่ผมจะได้อยู่ที่นี่และผมก็อยาก ให้น้องกลับไปกับเรา ถ้าน้องยังไม่ได้ไปไหนไม่ได้ไปเกิดไม่อยากให้น้องอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมครับสิ่งที่อาจารย์เจกำลังทำอยู่นี้หลายคนอาจจะไม่เห็นด้วย หรือหลายคนอาจจะมองว่าอาจารย์เจหิวแสงอยากจะออกข่าว แต่พอได้คุยกับอาจารย์เจแล้วก็ถึงได้รู้นะครับว่าความตั้งใจของอาจารย์เจ นั่นคืออีกวิธีหนึ่งอีกความเชื่อแล้วก็สิ่งที่อาจารย์เจทำนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ ที่มาซื้อข้าวของต่างๆในทำพิธีนะฮะก็เป็นเงินของอาจารย์เจเอง นะฮะเพื่อที่จะพาน้องกลับขึ้นมาวันนี้อาจารย์เจดูเหมือนจะมีความหวังมากกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาเพราะว่ามีการทำพิธีเมื่อคืนนี้นะฮะ เมื่อคืนนี้ผมก็อยู่ในพิธีด้วยนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ขึ้นไลฟ์หรือว่าทำคลิปให้ดูแต่ก็มีภาพบางส่วนที่พอที่จะมาเปิดให้ดูได้ เมื่อคืนผมก็อยู่ในพิธีนะฮะก็สังเกตเห็นว่า ตัวแม่ของเด็กเนี่ยนะฮะ ก็มีการเอา ตัวแม่เด็กมาขอโทษขอขมา เจ้าที่เจ้าทางบริเวณนี้ในสิ่งที่ตัวเองทำไม่ดีเอาไว้ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าการที่พาตัวแม่มานั้นนะฮะ เป็นการมาขอลูกคืน นะฮะ หลังจากที่น้องเนี่ยนะฮะได้เอ่ยวาจา ขอโทษลูกทำพิธีขอโทษลูก แล้วก็ทำพิธีขอลูกกลับคืน อาจารย์เรียก พิธีนี้ว่าเป็นพิธีเปิดทวารนะฮะเหมือนกับมีอะไรย้อนกลับเข้ามาหาตัวน้องนะฮะจากนั้นน้องก็ ฉี่ราดครับ นะอาจารย์เจบอกว่าทวารน้องเนี่ยเปิด นี่เป็นความเชื่อนะครับไม่ได้จะ มอมมัวหรือ พูดในเรื่องของในสิ่งที่มันเป็นสิ่งงมงายนะฮะแต่ว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล มันเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ผมก็อยากจะนำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบนะฮะ คุณผู้ชมวันนี้เรามาลุ้นกันนะฮะแล้วก็มาจับตามองว่าหลายวันที่ผ่านมาอาจารย์เจบอกว่าจะเจอน้องในจุดนั้นในจุดนี้นะฮะแต่ว่าอาจารย์เจให้ผลว่าเจ้าที่เขาไม่เปิด นะฮะแล้วก็ยังไม่มีการทำพิธีที่ถูกต้องเมื่อคืนนี้ อาจารย์เจบอกว่า แม่น้องเนี่ยยอมที่จะมาทำพิธี โดยการมาไหว้ตรงบริเวณจุดนี้นะครับจุดที่เอาน้องมาทิ้ง แล้วก็จุดบริเวณทางเข้า รวมถึงศาลพระภูมิของชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบริเวณนี้หลังจากนั้นจุด หนึ่งก็เป็นบริเวณใต้กอไผ่ นะจุดใต้กอไผ่เนี่ยจุดนั้นเนี่ย น้องมีการผิดปกติก็คือน้องตัวสั่นไม่สามารถที่จะคุมตัวเองได้แล้วก็ฉี่ราดออกมานะฮะอาจารย์เรียกว่าอาจารย์เจเรียกว่า ทวารของน้องเปิดถ้าว่าน้องจะ กลับเข้ามาหาแม่ นะแต่ว่าร่างของน้องอาจารย์เจบอกว่าจะอยู่ช่วงประมาณสักประมาณนี้ฮะ เขาบอกว่า จะได้เฉพาะท่อนล่างลงไป ส่วนท่อนบนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะสัมผัสได้ นะฮะหรืออาจจะได้มาทั้งหมดนะแต่วันนี้ที่อาจารย์เจบอกว่า อาจจะได้มาในส่วนล่างของน้องเรามาจับตาดูนะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวเดี๋ยวผมจะ รายงานให้ผู้ชมได้รับทราบต่อไปนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะฮะขอบคุณครับ